น้องพี่มันเล่นอยู่ FiveM อะ
เออผมกำลังเปิด
เล่นเซิร์ฟเดียวกับพวกเองแหละมันเล่นหลายเซิร์ฟอยู่
ผมกำลังเปิดประเทศกันเนี่ย
ไม่ไหวว่ะ FiveM อยากเล่นเลย
อ่า
ใครเล่น PUBG อยู่อะนะ
เออใช่เห็นมีคนเล่นพับจีอยู่
ลากมาถามดิ
อ่า
เปล่า
ผมลากได้วะ ไปเปิดไมค์อยู่ โอเคปิดหูปิดอะไรอยู่นี่ ให้ผมจอยตามเข้าไปเลยปะ
เดี๋ยวพี่ รอพี่เปลี่ยนตัวพี่เอาตัวที่มีปอดไปเล่น
อ่า ทุกคนได้ยิน เสียงพี่ผมชัดไหมครับทุกคน ฮัลโหล โอเคอะ อาจจะพูดเบาหน่อยนะช่วงนี้คือลูกพี่ยังไม่ตื่นนะ ฟังเพลงดิสห้องมีมหน่อย อะไรเพลงอะไรอะ เพลงอะไรลั่น ดิสเหรอ
Real four motherfucker fuck all y'all fuck all y'all motherfucker PL
โคตรเยอะอะ เยอะจัดอะ
ไอ้เหี้ยนี่ชื่อว่ายูโรทำตัวเองเหมือนว่าจะเก่งเหมือนจะดูโปรมันรู้ไหมที่มันทำมาดูโลมึงก็เป็นพี่กูนะทำไมไม่ดูโต
โอ้โห
<laughs> ชีวิตต้องมีพรุ่งนี้ต้องทำให้ดีกว่าเมื่อวาน ทำแบบลวกๆอ่ะเขาเรียกก๋วยเตี๋ยว กระจอกมึงอ่ะ ทำไมกูจะไม่รู้ ว่ามึงใช้โฟสายฟ้ามิกสายฟ้าทำไมกูจะไม่รู้มึงก็อยู่ได้แค่นั้นแหละเฮียยูโรไอ้เฮียเด็ก AS บอกกูเป็นสลัมคำแม่เสียงแม่งแหลมอย่างกะกองซันแนเย็ดแม่เสนียดสิแม่เย็ดใครอยากจะเฉบไม่ค่อยอยากจะ
ยังเป็นจี้อะ เชโรจะอกแตกตายแล้วนะ ลิงโด ครับพี่ไปนึงครับ
ที่ไหนเหรอไลฟ์ในไหนเนี่ย
ไลฟ์ใน YouTube ครับพี่ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับลิงก์โดเนทครับ ใจเย็นนะพี่
ช่องใครอะ
ช่องผม
ช่องอะไรวะ X2R
ใช่ใช่ บาทเดียวนะพี่บาทเดียวบาทเดียว
1,000ก็ได้
โอ้ดีเลย1,000ดีเลย เยโฟแม่งมาจัด พี่เซก็เล่นเลยวะเนี่ย เพลงใครวะตะกี้ห้องบีมเลยเพลงไอลั่น ไปฟังดิไปฟังดีจี้จัด <laughs> แต่คอมบีดนะ แต่คอมบีดนะ นี่กูดึงพี่เซได้นี่หว่า พี่นี่เล่นพับจีอยู่ดึงลงมา เชื่อดึงได้ดีกว่า โอเคโอเค อุ้ย อะไรอ่ะ ค่าได้ตัวละบาทเอ้ยเอ้าทำไมมัน ไม่นี่วะ แป๊บนึงนะโบ๊ททำไมไม่อ่านวะ ทิปมี ชิบหายแล้วมันไม่อ่านวะ ปรับแต่ง ไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอูอาบน้ำเสร็จยังอาบน้ำเสร็จยังอ่ะคือพร้อมยังอ่ะ
ยังผมยังไม่ไปเลย
ใช่ไหมนะ
โอเคเอ้ยทำไมโดเนทมันไม่อ่านอ๋อนี่ไงแป๊บนึงนะ ขั้นต่ำนี่ไงบาทหนึ่งเดี๋ยวตั้งก่อน ขออนุญาตตั้งโดเนทแป๊บนึงนะจ๊ะ
น่าเดี๋ยวผม อาบน้ำแป๊บ
โอเคโอเค ตั้งแล้วตั้งแล้วไหนลองมาดิ มันมือกูละโดเนททีละบาท ทะลึ่งจริงๆ เฮ้ยโอ้โห รถใครเนี่ย โอ้มีลงมีรถด้วย โอ้
ดาคนรวย
ติด ติดเกมแล้วนี่
บอสครับ
ไออูตื่นแล้วเหรอใช่ใช่ใช่กำลังจะเล่นกัน เพิ่มเสียงหน่อยเสียงอะไรอ่ะ เสียงนี่เหรออ่ะปรับสุดเลยแล้วกัน อืม
ฝากบอกไออูนะไอหยองไอแม่เยส
ว่าไงครับ โอ้โหฝากบอกว่าไอหยองนะไออูไอแม่เย็ดฮะ ก่อนสลับกันเนอะโทษที เดี๋ยวจะเปิดกล้องอีกสักพักนึงนะคือพอดีลูกพี่ยังไม่ตื่นนะ รอลูกพี่ตื่นก่อนนะวิสุมเหรอผมอยากเล่นด่านจีนอะด่านจีนอะ ด่านเดียวเลยคือผมหมั่นมาก
ด่านจีนด้านไหนวะ
ด่านจีนอะ8x8อะ ใช่ไหมมัน 8x8ไหม
อย่า เลโก้อะนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ นี่แหละนี่แหละอาจคือช่วงนี้อาจจะแบบส่งเสียงดังยังไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวต้องรอเวลาอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ดูปืนบนผนังเลย
นี่อ่ะอาก็บอกเนี้ย
เห็นปืนปะ
เฟียวจัดผมอยากได้ว่ะ
แต่มาแล้วได้เลย
M4 ผมยังไม่อัพเลย M4 อ่ะ แชร์ลิงก์ อ่า เอ้ยผมแชร์จออยู่ว่ะ อุ๊ยชิบหายแล้วกดผิด
รุ่นใหญ่หลับอยู่รุ่นเล็กอย่างเราจะทำไรได้
รออะไรอ่ะ รุ่นใหญ่เขารับอยู่อ่ะ แชร์จออยู่
มึงใครเนี่ย มึงใครมาขึ้นรถกูเนี่ย
มันซิ่งไปหรือเปล่า
ไอ้เวร ขโมยรถกูเฉย
แรงไหมแรงไหมแรงไหม
แรงอยู่น้อง สีแดงด้วย
เชี่ยแรงฤทธิ์อ่ะ เป็นสีที่โปรดปรานอ่ะคนชอบกันเลยกันแหละ คนจ้องจะยิงอ่ะ
ไม่มีสองสีคันนะ
มีสีดำไหม
มีสองสีคัน สีเขียวด้วยคันสี เขียวขี้ม้า
สีแดงแหละเฟี้ยว ไปพี่นำเลย
ลงไหนดีวะวอร์มมือ
นี่ไง นี่ไปไหนนี่ไปนี่เหรอ
ใช่
โอ้ว่าไปว่าไป
วอร์มวอร์มวอร์ม สีก็มาเลย
ติดเกมนะมีรถ
เข้า
ติดเกมนะมีรถพี่ไม่ได้มีพี่ชายพี่มีครับน้องโบ๊ท โอ้
จริง
มีไม่เยอะเลยวะ ไม่พอยิงนะเนี่ย
สามสี่อะ บ้าน เอาหนึ่ง ตึงว่ะไอ้เหี้ย
จะซ้ำเพื่อนให้ได้เลยอะ
บ้านข้างไม่มีคนอีกว่ะ มาเปิดยังวะ
ใส่ก้าวะ ใครปาปูโซนใส่พี่อะ
อืม
ชิวชิวชิว
มียาด้วย
มันอยู่ไหนนี่
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านห้อง ยันไม่สุดไว้เฮ้ยเจอละ เกือบนอกบ้านเฉย
มันอยู่นอกบ้านเหรอ
หน้าบ้านละเข้ามาในบ้าน
สู้ๆพี่ เชื่อไม่มีหมวกก็ต้องผมหาหมวกก่อน
อยู่ตรงบันได
เชื่อแล้วไม่มีจริง
โดยแล้วไอ้สัตว์
เฮียนั่งเงียบเลยนะไอ้สัส เอาเรื่อง เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง แต่ก็อยากเล่นอาร์กันเนี่ย เล่นอะไรดีวะคนดู เล่นอะไรดีวะเล่นอาร์คไหมหรือเล่นแบริว
หมดแล้ว
ใช่หมดแล้ววะ
ยัง หน้าเมือง
ทำไมเหมือนภาพมันแตกวะปรับสัก อันนี้ได้ไหมเนี่ย120ได้ไหมวะ เล่นไหวปะวะ
ชั่นเอ้ย render scale มัน120ไปเลย ใช้ไม่กว่า มันหมดแล้ว ลงเยอะ
อืม
อยู่ข้างกันนี่หว่า
ฮัลโหลฮัลโหลไออ่านมีกี่คนสามคนใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่มีอู่ด้วยคนนึง
เอ้ย เอาไอเมลด้วยนะเพื่อนพี่อะ
หลังบ้าน บ้าน ดวน
ไอเบียร์ฝากดูแลเฮียเมลด้วย
ได้
เออรุ่นเราอ่ะรุ่นเราอะรุ่นมึงอ่ะ ฝากดูแลด้วย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตัวนึง มาดึงพี่ได้นะห่ำ ปิดตัวด้วย สองตัว ไม่กูแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเฮียมันมีกระโดดยิงได้ด้วยเหรอวะไอ้สัส
ใช่
เฮียเล่นลิ้นจัด
ค้างนะค้าง
เฮ้ยไอช่องนี้มันขึ้นได้ปะเนี่ย
ได้แล้ว
ตัวเดียวอ่ะ
สัตว์ไทกาโคตรลาบเลยเหี้ยสามนัดเลยน่ะ ตัวเดียวเดี๋ยว อ๋อเนี่ย
แต่ผมยิงมันเจ็บอยู่นะเมื่อกี้นะก็ <coughs> เซ็ตระเบิดมาพอดี ขอดมของหน่อยนะขอดมยาหน่อยนะ พี่ขอยาหนึ่งไง
ไป ให้สอง
มาว่าตานี้เกมแรกนี่นะนี่เกมแรกนั่นนี่
คูณหกอ่ะ
ผมเล่นคูณ4เป็นไงขิงด้วย
ดี
ช่วงนี้คูณ4กำลังมาแรง โอ้โหไม่มีอีกตัวหนึ่ง อ๋ออ๋อ เยอะหมดนี้นะ อยู่ฝั่งตรงข้าม
เซฟป่ะ
อยู่ตรงนี้ นี่มันอยู่ตรงช่องนี้เลยเนี่ย มันชาร์จละ ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยถามจริง
เชื่อเหลือน้อยเอง
เลื่อนมันดิ
แม่งหมารอบกัด
บ้าเปิดหัวนะเมื่อกี้ไม่น็อกได้ไงวะ
ชิวนะชิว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  ถือว่าพอได้ยิง
ไปให้วะ
เอ้ย
มาไป
ของยังกาก มันหมาแล้วกัดจัดเจ็ดแม่เหี้ยเดี๋ยวเจอกูใส่เกมหน้า เหี้ยจำชื่อแม่งไว้ก่อน จดลงไว้ในบัญชีหนังหมา ลงไว้ในบัญชีหนังหมา ครับ
ค่าได้สองเอาไป2 บาท
นี่ค่าได้สองค่าได้สองเอาไป2 บาทขอบคุณครับ โอ้ยรวยบานโก แบบนี้รวยบาน
จบกันยังครับ
ยังครับยังครับ พี่เบียร์ส่งให้พี่ก่อนหน่อย เชียตี้เราครบ4ว่ะเชียเป็นเรื่อง
ยังไม่จบใช่ปะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วครับ
อ๋อ
เชี่ยแล้วถ้าผมเปิดไปซื้อกล่องรถมาแล้วถ้าผมเปิดได้ทีเดียวอ่ะ เชี่ย
ก็หวานเจี๊ยบไง
เออมันจะเท่สักแค่ไหนวะ เออเออดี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 
ยากยากยาก ยากอยู่
มาแล้วครับ
อ้าวอูมาพอดี
มาแล้ว
เฮ้ย เอ้ย
เดี๋ยวนะผมไปนอนละ
ชิบหายละ เอ้ยชิบหายละเอ้ย เฮ้ยชิบหายละเมาส์ขยับไม่ได้ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับฮัลโหลครับพี่เบียร์อย่าเพิ่งกดได้ไหมขอรีคอมแป๊บ
อะ
น่าจะทันอยู่แป๊บเดียว ฮัลโหลทุกคน อยู่ก่อนนะอยู่ก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บเดียวประมาณ
ตามไว้กดตามไว้
10 วิ10 วิไม่ใช่ผมกดอะไรไม่ได้เลยผมกดอะไรไม่ได้เลย
เออ
ใช่ ขออนุญาตแป๊บเดียว